องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดมอบวัสดุอุปกรณ์ระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตจากการเสพยาเสพติดให้กับตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเวลาเก้านาฬิกาวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบวัสดุอุปกรณ์ระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตจากการเสพยาเสพติดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมเป็นสักขีพยานนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าการมอบวัสดุอุปกรณ์ระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตจากอาการเสพยาเสพติดตามโครงการบริหารจัดการแบบบูรณาการกรณีผู้มีอาการทางจิตจากการเสพยาเสพติดของจังหวัดร้อยเอ็ดทำให้เห็นถึงปัญหาของยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าหน้าที่จะต้องมีอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานที่เหมาะสมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทางด้านนายเอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า
เรามามองว่าปัจจุบันนี้นะครับ การที่พี่น้องที่ไปเสพยาบ้าเกิดคลุ้มคลั่ง เจ้าที่ตำรวจไประงับเหตุ หลายครั้งเจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ และที่เสียชีวิตก็มีอย่างที่อำเภอปทุมรัฐนะครับเจ้าที่ระดับนายร้อยตำรวจสัญญาบัตรนะครับถูกคนร้ายฟันเสียชีวิต ก็ว่าทำไมจะ save เจ้าหน้าที่ของเรา นะครับก็มีโครงการอบรมให้ความรู้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคจิต ว่าจะดูแลเขายังไงนะครับหลักๆคือทางจังหวัดของเราต้องการที่จะเอาผู้ป่วยเหล่านี้นะครับไปรักษา ให้หายแล้วก็มาอยู่ในสังคมเป็นปกติสุขนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดความคลุ้มคลั่ง การระงับเหตุนะครับเราจำเป็นต้องหาวิธี save เจ้าหน้าที่ save คนป่วยด้วยนะครับทำยังไงนะครับก็ได้มีมติว่าน่าจะหาไม้งามมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในการที่มาระงับเหตุ ระงับเหตุเสร็จแล้วนะครับไม่มีโทษอะไรแล้วครับก็เอาไปรักษา เนื่องจากได้หารือกับทางฝ่ายแพทย์ฝ่ายพยาบาลบอกว่า ขณะนี้มียารักษาผู้ป่วยโรคจิตนี้อยู่ ถ้าเอาไปที่โรงพยาบาลแล้วฉีดยาเข็มแรกนะครับจะอยู่ได้เข็มละประมาณหนึ่งเดือน หลังจากนั้นให้เขาทานยาทุกวันนะครับไม่นานก็จะหายปกตินะครับก็ขอเรียนว่าการซื้อไม้งามเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันระงับเหตุเฉยๆนะครับหลักก็คือนำคนป่วยนั้นไปรักษาพยาบาลครับ อนุมัติเช่นนี้นะครับให้ตำรวจดำเนินการเองนะครับเราอนุมัติเงินไปสองแสน สองแสนนั้นรวมการอบรมสัมมนาด้วยนะครับค่า อบรมสัมมนาซึ่งเดิมทีเราจะเอาเจ้าที่ตำรวจอปพรและผู้ปกครอง ผู้ที่ป่วยโรคจิตนี่นะครับคือเรียนว่าตอนนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดของเราร่วมกับตำรวจอบจนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไปสำรวจเราจะรู้ว่าขณะนี้คนป่วยโรคจิตอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับเป็นลูกใครหลานใครนะครับเราจะเอาพ่อแม่เขาเหล่านั้นแหละครับมาอบรมสัมมนา ให้ความรู้ว่าจะป้องกันยังไงจะแก้ไขยังไงให้เขากินยายังไงถึงจะไม่เป็นโรคจิตต่อครับอันนี้
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน